โอเคนะครับตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับ บางสวรรค์แล้วนะครับ เวลาตอนนี้นะครับ สิบสองนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราจะถึงบ้านกี่โมงนะครับ เลยเริ่มจับทริปใหม่นะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันใน channel NICKWIWAT นะครับก็วันนี้นะครับมาถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วนะฮะ แต่ว่ายังไม่ถึงบ้านผมนะครับยังไม่ถึงบางสวรรค์นะฮะเดี๋ยววันนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปบางสวรรค์กันนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมพาแฟนไปกินอะไรก่อนนะครับตอนเช้า ก็ที่แฟนผมชอบกินเนี่ยก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะ ตอนนี้ก็สิบสองตรงเลยนะครับ <laughs> เช็คเอาท์ออกนะครับจากห้องนะครับสิบสองพอดี เอ่อเดี๋ยวไปหาก๋วยเตี๋ยวกินนะครับก็ร้านที่ผมจะแนะนำแฟนผมเนี่ยเป็นร้านที่อยู่ในซอยเพลินเพชรนะครับก็สำหรับเด็กเทคนิคหรือว่าเด็กโรงเรียนจังหวัดเนี่ยก็น่าจะรู้จักนะครับอ่าซอยเพลินเพชรนะครับเอ่อร้านเนี่ยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ในในซอยนะครับชื่อร้านว่าอะไรผมจำไม่ได้แล้ว อันนี้โรงเรียนผมนะ <laughs> ก็เพิ่งเรียนจบนะฮะ แต่ว่าไม่ได้เข้ามาวิทยาลัยนานมากแล้ว
น้องเธอนี่หว่า
ไหน
ไอ้อะไรนะ นั่นนั่นคนเดียวกับเธอผู้ชาย
อ๋อเต้เหรอ นี่ไงถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับร้านพี่รัฐก๋วยเตี๋ยวหมูนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันในร้านนะครับ โอเคนะฮะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูพี่รัฐนะครับ สุราษฎร์ธานีนะครับซอยเพลินเพชรนะครับโอเคนะเราตอนนี้เราสั่งสั่งอะไรไปครับผม
วุ้นเส้นต้มยำกับ อันนี้ ไม่รู้ลองกินดู
เกี๊ยวปลา
ลองกินดูเธอสั่งอะไร
ของเขาเป็นเส้นเล็กเย็นตาโฟอร่อยมาก
ยังไม่ทันกินเลย
จริงก็เคยกิน ตอนเรียนเทคนิคก็เคยกินอยู่ นะครับบรรยากาศในร้าน
บ้าจริง
อะไรนะ
ไม่กินหมดไหมอ่ะดูดิ
อ่ะ เยอะไหม ครับ อืม เป็นไง <laughs> ทำหน้า
ไม่แต่มันมันยังไม่เปรี้ยวไง
<laughs> ยังไม่เปรี้ยว
อืม
อืม ก็ปรุง ไหนรีวิวให้ดูนะครับว่าในถ้วยมีอะไรมั่ง
ในถ้วยมีมีเกี๊ยว
เกี๊ยว
เกี๊ยวซึ่งหนูไม่กินหนูยกให้เธอ
เอามา เขาชอบเกี๊ยว
อะไร
อืม
แล้วก็มีเกี๊ยวปลาอันหนึ่งแล้วก็มีนี่หลายอันเลย
แล้วก็มีอะไรอีก กลัวไม่พอ
อืมมีไข่เขาชอบไข่จังเลยไข่เออเขาชอบไข่จังเลย
ไข่ยางมะตูม แล้วก็มี
มีลูกชิ้น
ลูกเบลเลอร์เลย
ลูกเท่าบ้าน มีอันนี้อะไรอ่ะ
<laughs> ไม่รู้อะ
ไม่มีแล้ว
ก็มีประมาณนี้นะฮะ มาถึงของผมนะฮะ เย็นตาโฟนะฮะ ก็มีเหมือนกันนะครับ มีเกี๊ยวทอด แล้วก็มี อ่า ไข่ยางมะตูมนะครับ แล้วก็มีตับหมู ลูกชิ้นปลาแบบใหญ่มาก แล้วก็อันนี้ไม่ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรนะครับ แล้วก็เกี๊ยวปลา มีตับ อันนี้มีหมูด้วยนะครับ หมู แล้วก็เส้นนะครับ
อันนี้น้ำส้มใช่ไหมอันนี้น้ำส้มใช่ไหม
ไปเดี๋ยวเรามากินกัน น้ำส้มแหละ ลองชิมนะครับ น้ำก็อร่อยดี <laughs> แต่ก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้น
อืม
ไป เดี๋ยวเราขอไปกินก่อนนะครับ ประมาณร้อยแปด
อะไรร้อยแปด
ราคา อืม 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 โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กำลังจะเดินทางกลับ อืม <laughs> โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับ อ่า บางสวรรค์แล้วนะครับ อ่า เวลาตอนนี้นะครับ สิบสองนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราจะถึงบ้านกี่โมงนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากทริปใหม่นะครับ อ่า เริ่มจากตรงนี้นะครับ ศูนย์ศูนย์ สิบสอง สามสิบเจ็ดนาทีนะครับ ตอนนี้ <coughs> อากาศโคตรร้อนเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่แยกบางใหญ่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวตรงไปนะครับ จะออกจากเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ เรียกว่าไม่ได้มาซะนานเลยนะครับที่นี่ <laughs> ก็นะครับ เรื่องน้ำมันนะครับ ไม่ต้องเติมนะฮะ <laughs> เพราะว่าเติมมาแล้วนะครับ เมื่อคืน เกือบเต็มถังเลยนะครับ ก็จริงๆก็เติมเต็มถังนะครับ มาจากท่าชนะนะครับ แล้วก็มานอนพักในเมืองสุราษฎร์ธานีเนี่ยคืนหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้เดินทางกันต่อนะครับ เออก็คือต้องขอเล่าอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็คือตอนปวชเนี่ย ผมเนี่ยมาเรียนอยู่ในเมืองนะครับ แล้วบ้านผมอยู่บางสวรรค์นะครับ ที่ที่ผมกำลังจะไปตอนนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวเรามาลองจำลองกันเล่นๆดีกว่านะครับว่า อ่าถ้าเกิดผมขับ MT-07 ตอนนั้นเนี่ยเราจะถึงบ้านกันใช้เวลาอ่าเรียกว่ากี่นาทีกี่ชั่วโมงนะครับ อ่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมขับเวฟร้อยสิบนะครับมา มาในเมืองเนี่ยก็ ระยะทางประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ กิโลนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ผมเนี่ยขยันกลับมากนะครับ กลับทุกอาทิตย์เลยนะครับ ก็วิทย์ไลปิดเนี่ยก็กลับบ้านตลอดนะครับ ตอนปวชนะครับ ปวชหนึ่ง ปวชสอง ประมาณนั้นแหละ <laughs> พอเริ่มปวชสามเนี่ยเราก็ อ่าเริ่มทำงานนะครับทำงานสเวเซนก็ไม่ค่อยได้กลับนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงถ้าเราได้ MT-07 ไป ถ้าเราใช้เดินทางกลับบ้านในตอนนั้นเนี่ยเราจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราขี่เวฟนะครับ ตอนนั้นเนี่ยจะใช้ ความเร็วอยู่ที่ประมาณอ่าเก้าสิบ ร้อยหนึ่งประมาณนี้นะครับ ก็คือ สุดและ <laughs> แล้วก็จะมีบางทีร้อยสิบบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเวลาที่ใช้โดยประมาณนะครับ โดยประมาณนะครับ ชั่วโมงครึ่งนะครับ ผมใช้เวลาชั่วโมงครึ่งนะครับ จากการออกจากตัวเมืองสุราษฎร์ไปถึงบ้านผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคลิปนี้เราจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้เราออกมาตอนสิบสอง สามสิบแปดนาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย ป้ายแดงด้วย ก็โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เซเว่นซอยสองนะครับ ก็เรียกว่ากำลังจะขับไป ถนนเซาเทิร์นนะครับ แล้วก็ยูเทิร์นไปทางกระบี่นะครับ คือบ้านผมเนี่ยอยู่เกือบเกือบติดเขตจังหวัดกระบี่เลยนะครับ อยู่อำเภอพระแสงนะครับ ตำบลบางสวรรค์ เย้ เราไม่ควรอยู่เลนซ้ายว่ะรถมันมาแรงไม่ใช่ ไปกัน ฮะ อ่าขึ้นข้างบนไปนาสารจ้ะ ของเราต้องยูเทิร์นแล้วก็ไปกระบี่ฝั่งโน้น
I want you to show me how to get to know someone like you, someone like you. I want you to know me, 'cause I know then you'll see we can be true, we can be true. I want you to see what I see in us, something so real, something so real. I want you to see that this is a love that we both feel, that we both feel. And how will we ever know if the love will ever grow without trying, without trying? And how will we ever see if we are meant to be? It's terrifying, it's terrifying. That we're meant to be. We are, we are. We're meant to be. That we're meant to be. We are, we are. We're meant to be. We've both been Before, when a love shuts the door, it's a losing game. It's a losing game. But this time it's more than another love war. This ain't the same. This ain't the same. They say love heals all. It makes it all alright.
เอาละตอนนี้เราก็เข้าเขตอำเภอเคียนซาแล้วนะครับ ก็มาถึงอำเภอเคียนซาเนี่ยเราก็รู้ได้ทันทีเลยนะครับ ว่าเรามาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ก็ระยะทางเนี่ยอาจจะเหลือสักประมาณ สามสิบ กว่ากิโลเมตรนะครับ ตอนนี้เราขับมาจากในตัวเมืองเนี่ย สี่สิบเอ็ดจุดหก กิโลนะครับ เออ <laughs> ก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ใกล้เข้าสู่อ่าอำอะไรนะ
ตากลับไม่เอาแบบนี้ได้แล้ว
<laughs> ขากลับ
ขอ ร้อยห้าก็พอ
ร้อยห้าก็พอ
จะหลุดแล้ว
จะหลุด อะไรจะหลุดนะ
คอ
อ๋อ ปวดคอเลย
เขานึกในใจถ้ามือเขาหลุดออกไปจากเธอนะชิบหายกูปิวแน่เลย
เอ้ยเห็นเฟิร์สสกินหรือเปล่า
ไม่ได้สกี
อ๋อ
คือแบบขยับ เอากอดก็ไม่ได้อะแบบ
<laughs>
กระเป๋าอะ
โอเคนะครับ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้เราก็ ถึงตำบลบางสวรรค์แล้วนะครับ ก็เป็นบ้านตำบลบ้านผมนั่นเองนะฮะ ก็เราใช้เวลาไปเนี่ย <laughs> ต้องเรียกว่าเร็วเร็วมากเลยนะ อย่างเร็ว เรียกได้ว่าถึงเร็วมากเลยนะครับ ก็เราออกมาตอนเที่ยงสี่สิบแปดนะครับ ตอนนี้บ่ายโมงยี่สิบเอ็ดนะครับ โอ้โห ประมาณสามสิบสามนาทีนะครับ ก็นะครับ ประมาณสามสิบสามนาทีนะครับ เราขับมา แปดสิบสามจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้นะครับ คือที่ขับสูงสุดเนี่ย อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดนะครับ แต่ว่าจะเหนื่อยนะครับ หนึ่งร้อยแปด ขับแล้วเหนื่อยนะครับ ก็ที่สบายๆเนี่ย น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ อ่า ด้วยที่ว่าทรง naked เนี่ย มันจะนั่งแล้วมันจะลมมันจะตีนะครับ แล้วมันก็จะเหนื่อยนะครับ ไม่เหมือนทรงสปอร์ตนะฮะ อ่า ขับสองร้อยเนี่ยยัง ยังหมอบอยู่ใต้ชิลได้เลยนะครับ เรียกว่าทรงสปอร์ตเนี่ยเขาคำนวณหลัก อ่า หลักอากาศพลศาสตร์มาแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือเน้นท่านั่งสบายนะครับ ก็โอเคนะครับ สมมุตินะครับว่าผมเนี่ยมี MT-07 แล้วเดินทางกลับบ้านนะครับ จากสุราษฎร์มาบางสวรรค์นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณอ่าสามสิบกว่านาทีนะครับ ก็นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเราได้ MT-07 ตั้งแต่ปวชนะครับ เราก็จะสามารถเดินทางกลับบ้านมาอ่าใช้เวลาประมาณแค่สี่สิบนาทีเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้ไม่แนะนำให้ใช้ความเร็วเยอะนะครับ เพราะว่ามันอันตรายนะครับ ปกติผมก็ถ้าขับปกติเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ร้อยห้า ร้อยหก นะครับ นั่งชิวๆนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ขับเร็วขนาดนี้นะครับ แฟนถึงก็บอกว่าไม่เอาแล้วนะ <laughs> ไม่เอาแบบนี้แล้วนะ คือมันมันไวจนแบบลมมันตีนะครับ ก็คือมันน่ากลัวนะครับ ก็ถ้าให้ดีก็ไม่ต้องขับเร็วดีกว่านะครับ โอ้โห น้ำมัน <laughs> กินน้ำมันเหมือนกันนะเนี่ย ก็ตอนออกมานะครับ เหมือนว่าจะมีอยู่เกือบเต็มนะครับ แต่ว่าถึงตอนนี้เนี่ยเหลือขีดเดียวเองนะครับ ก็กินน้ำมันอยู่เหมือนกันนะเนี่ย วันนี้มาถึงวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับ โอเคนะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ก็ใกล้ถึงบ้านแล้วนะเออ ไม่มีใครอยู่บ้านเลยเหรอ?